ครับ
เป็นไงครับอันนี้ของทางหลวงไหนครับ
อันนี้ ทางหลวงของกองทัพบกครับคุณพี่มาจากส่วนไหนครับพี่พอดีตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวคุยกับผมก็ได้ครับ
ทำไมฮะ
ผมหัวหน้าชุดเนาะก็
ทำไมนะครับ
ไม่ก็เดี๋ยวผมถามความประสงค์ก่อนว่าพี่คุณพี่มาจุดประสงค์เพื่ออะไรครับ
อันนี้ เดี๋ยวก่อนว่า มานำเสนอครับ
ครับผมพี่อยู่ช่องไหนพี่
มัน
พี่ฉัตรพลเนาะฉัตรพล มีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ครับพี่อยู่ส่วนไหนพี่ สืบสวนคดีอาญาข่าวอาชญากรรม อ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้
พี่ยศอะไรใช่ก่อนยศอะไร
ผมร้อยตำรวจเอกครับพี่ร้อยได้ครับได้ครับ
ร้อยตำรวจเอกเนาะโอเคครับได้ครับ โอเคร้อยตำรวจเอกได้ครับโอยานขออนุญาตร้อยตำรวจเอกอนุญาต
พี่ฉัตรพลเนาะ โอเค โอเคครับ ข่าวอาชญากรรมโอเค ครับก็เดี๋ยววันนี้พี่ฉัตรพล
ใช่
ต้อง
นำเผยแพร่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
อ๋อครับพี่จากจังหวัดไหนครับพี่
เป็นไปตาม อยู่กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค อันอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฉัตรพลครับอันนี้ on air อยู่หรือเปล่าครับพี่
ครับออนแอร์อยู่ครับ
แล้วก็คืออยาก ผมอย่างนี้พี่ผมก็ไม่อยาก
ครับ นะ
จะ
ไม่เขาตรงไปตรงมาโปร่งใสตรวจสอบได้ครับคุณ
เข้าใจ ได้ครับพี่
มีอะไรปิดบังไหม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
โอเคโอเคถ้าโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ใช่ปัญหาถูกต้องไหม
ได้ครับ ได้ครับได้ครับโอเค
โอเค อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเราคุยกันดีๆเนาะผมก็พูดดีเนาะพี่เนาะ
ไม่มีปัญหาผม
ผมก็พูด
มาไม่ใช่แบบศัตรูครับ
ได้ได้ครับพี่
เรามานำเสนอนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ในฐานะผู้สื่อข่าวครับ
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าคุณจะห้ามผม
ไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่ก็คือในส่วนข้อมูลพรบข้อมูลส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ
โอเค โอเค อันนี้เข้าใจครับไม่ต้องสอนผมครับ
อันนี้พี่เข้าใจใช่เนาะโอเคโอเค
อันนี้ศึกษามา20 กว่าปี
อ๋อได้ครับพี่
ตั้งแต่วินัยตำรวจ
ฮะ
ประมวลจริยธรรมตำรวจ
ครับผม
มีกี่ข้อ
อันนี้ต้องไปเปิดดูได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค โอเค ไม่ต้องเปิดดูครับไม่ต้องเปิดดูนะ
อันนี้พื้นที่ปฏิบัติงานที่เดี๋ยวผมขออนุญาตจริงๆนะขอ
ใช่ อันนี้คุณกำลังอันนี้ผมนะ
โอเค ไม่ได้ว่าอะไรครับพี่ไม่ได้ว่าอะไรก็คือ
นะ อันนี้คุณกำลัง
โนไม่ได้ ห้ามไม่ได้อะไรหรอกครับ
จะไม่ห้ามฮะทำไมกันผมไว้อ่ะ
แต่ ก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานพี่ก็คือ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้ถนนหลวงครับ
ครับผม
อันนั้นศาลา
ครับผม
ใครครับ
ก็ ของกรมทางปกติเลยครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้
ครับผม
ไปภาคประชาชนใช่ไหมผู้โดยสารใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคผู้โดยสารใช่ไหม
ก็มี
หัวหน้าด่านอยู่ไหมใครหัวหน้าด่านโอเค
อยู่ครับผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับ
โอ้หัวหน้าด่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกครับ
เอก
ครับผม
ชื่อนามสกุล
อันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวผมเข้าใจอีกทีหนึ่งเนาะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ประมวลจริยธรรมคุณ
โอเค
ไม่ผ่านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้น
ครับ
หมายเลข 24 ครับโชคชัยเดชอุดม
พี่ เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นก็คือผมเองอ่ะผมก็
ฮะ เดี๋ยวผมจะทำรายงานไป ถ้าคุณยัง
ครับพี่
ปิดกั้นผู้สื่อข่าว
โอ้ไม่ได้กีดกันเลยพี่อันนี้
โอเคเราคุยกันดีๆเมื่อกี้
ผมก็คุยกันดีๆได้ครับพี่
โอเคไปคุยกันที่
ได้ครับพี่ฉัตรเนาะ
ในศาลาดีกว่า
อันนี้
ในศาลาดีกว่าอากาศร้อน
เอาที่รถพี่ดีกว่าพี่ผมก็ว่าอากาศร้อนที่รถพี่ก็ได้ครับ
อันนี้คือคุณมีอะไรปิดบังผมแน่นอนเอาละครับไม่เป็นไรถ้างั้นผมรายงานข่าวเลย
ไม่ได้ปิดบังครับ ไม่ได้ปิดบังไม่ใช่ปิดบังไม่ได้นะโอ้เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ขออนุญาตเถอะขออนุญาตเถอะนะครับ
นะ งั้นผม
ไม่ก็คือ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่โปร่งใส
โอ้ไม่อย่า
จะไม่สามารถตรวจสอบไปได้นะครับ
เพิ่งกล่าวหากัน
ร้อยตำรวจเอกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับผม
อย่าเพิ่งกล่าวหา น้องขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
นี่นะฮะ
พี่ผมไม่อนุญาตให้บันทึกภาพผมนะพี่เนาะ
คุณในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ขออนุญาต อ๋อใช่พี่ใช่พี่
คุณแจ้งความผมได้
ได้ครับเขาจะแต่ไม่แจ้งหรอกพี่ไม่แจ้งหรอกก็คือพี่
เอาได้ไหม ไม่คุณใช้อำนาจของพี่ได้
ครับผม
ผมใช้อำนาจของผม
ครับผมก็ตรวจสอบพวกอาวุธปืนนะครับสิ่งของผิดกฎหมายยาสูบบุหรี่ครับผม
อ้าว อันนั้นหน้าที่ของคุณ
ใช่ใช่ครับ
นะ
เนาะพี่เนาะอันนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีภารกิจช่วงเย็นต่อพี่เดี๋ยว
โอเค อัน นี้บอกกัน
เขาจะขออนุญาตนะครับ
หน่วยงานไหนนะเดี๋ยวแป๊บ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เบอร์เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนได้ไหมดูป้ายก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับชื่อผมเลยพี่ชื่อผม
มาไปดูป้ายก่อนเดี๋ยวขอไป
ได้ครับ อันนี้มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานพี่เดี๋ยวผม
นะครับตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่า
<laughs> ขออนุญาตครับพี่แดดก็ร้อนพี่แดดก็ร้อน
ทุกคน ดูนะครับท่านผู้ชมครับดูได้เลยนะครับ
ครับผมครับผม ครับผม
ท่านผบ.ตร.นะครับ
โอ้ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ผบ. ตร.ครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับตอนนี้
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจ
ท่านร้อยตำรวจเอกท่านนี้นะครับไม่ยอมบอกชื่อนะครับแล้วก็ยังเอามือปิดบังกล้องสื่อนะครับเพื่อปิดบังอำพรางอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ครับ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  ไม่ ก็คือ no ไม่ได้อำพรางอะไรเลยพี่ไม่ได้อำพรางอะไรเลย
ข้างในนะครับตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่านะครับไม่ทราบนะครับ
ไม่มี แต่คือผมไม่อนุญาตให้บันทึกภาพผมแค่นั้นเองเอาพี่เนาะ
โอเค บันทึกภาพคุณโอเคครับลบได้
โอเคเนาะ
บันทึกภาพคุณเดินไปข้างหน้า
ได้พี่ได้ คุยกันดีๆดีกว่าเอาที่รถของพี่ดีกว่าไม่เป็นไร
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ไม้มันร้อนฮะไปข้างหน้า
รถพี่ก็ติดแอร์ได้ครับไม่เป็นไร
ผมสงสัยว่าท่านข้างหน้าคุณจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มีแน่นอน
โอ้จะมีอะไรเหรอพี่จะมีอะไร
โอเคคุณอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมรายงานผม
ได้ ครับได้ครับพี่โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคตอนนี้คุณไม่โปร่งใส ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับท่านผู้ชม
โอเคเนาะ โอ้ เราจะตรวจสอบ อะไรเหรอพี่ผมก็ทำงานปกติผมทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกต้องครับพี่
ครับ ตัวนี้นะครับ
ทุกอย่างถูกต้องจริงๆโอ้มันถูกต้องอยู่แล้วครับถ้าไม่
ถูกต้องยังไงผมยังไม่เดินเข้าไปดูเลย ผมยังไม่เดินเข้าไปดูเลย
คำสั่งอะไรทุกอย่างมีหมดทุกอย่างพี่แล้วก็
ขอดูได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวผมส่งให้
เปิดดู
ได้ครับได้ครับ
ไม่ถ่าย
ได้ครับพี่
นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ประมวลจริยธรรม
ได้ครับพี่ได้ครับ
จรรยาบรรณตำรวจ
โอเค
ทางหลวง นะอันนี้ของกำกับการไหนนะ
6ครับ6ครับ
กองกำกับการ6นะครับเดี๋ยวจดไปให้พี่หนุ่มด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับจดให้พี่หนุ่มด้วยครับพี่หนุ่มสงสัยนะครับ สงสัยแล้วนะครับตอนนี้ กองกำกับการ6
ครับพี่
ของสุรินทร์ใช่ไหมตัวนี้ของอะไร
มีถูกต้องมีถูกต้อง อันนี้เขตของจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะ
ครับผม
กองกำกับการ6สุรินทร์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนขอดู
ไม่เป็นไรพี่ก็คือคำสั่งมันมีอยู่แล้วมันถูกต้องอยู่แล้ว
ไม่ละครับอันนี้ผมว่าไม่โปร่งใสไม่เป็นไรผมไม่เข้าไปครับ
แต่คราวนี้ โอเคโอเค
ผมไม่เข้าไปผมอยู่ตรงนี้
โอเค
ผมอยู่ตรงนี้เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ทาง
ดูแค่ตรงนี้ก็พอดูแค่
ผู้สื่อข่าวโดนกีดกันนะครับ
โอ้ไม่ได้โดน
โดนกีดกันนะครับโดนปิดกั้นนะครับเพื่อไม่ให้เขาไปในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ซึ่งเป็น
เดี๋ยว พี่ขออนุญาต
<laughs> ถนนหลวงนะครับหมายเลข 24 หมายเลข24นะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ไปได้เลยครับพี่เชิญเลยครับไปได้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับเอากระดาษมาปิดกั้นสื่อนะครับท่านผู้ชม
พี่เดี๋ยวผมขออ นุญาต
อันนี้ถือว่าคุกคามสื่อหรือไม่
ขออนุญาตจริง ไม่คุกคามไม่คุกคาม
ปิดกั้นสื่อหรือเปล่าครับท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับดูด้วยกันนะครับสดๆนะครับสดๆนะฮะ
ขออนุญาตพี่ก็คือ
ข้างในนะครับข้างใน
วันนี้ก็เนาะพี่เนาะวันหยุดวันหยุดธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งก็
เห็นไหมฮะ เข้าใจ
แต่ ไม่เห็นต้อง
อันนี้
ทำอย่างนี้ผมขี้เกียจอธิบายพี่ไม่ใช่ครับโปร่งใสจริงๆพี่โปร่งใส
โปร่งใส ไม่สามารถตรวจสอบได้
ครับตรวจสอบได้อยู่พี่ตรวจสอบได้
อ้าวได้ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงครับก็คุยกับผมอยู่นี่ครับ
อ้าวผมชื่อขอชื่อด้วยดิ
นี่ครับผมก็ชื่อนี้แหละครับ
ไม่อ่านไม่ได้ครับเชื่อกลางบัง
นะครับ
ไม่ผมจะทำรายงานถูกไง
ได้พี่นั้นไม่ถ้าผมรายงานผมก็ต้องไปชี้แจงดิพี่ผม
ไม่ แน่นอนครับ
ก็เหนื่อยผมจริง
ถ้าคุณบอกชื่อผมตอนนี้ผมจะไม่รายงาน
เอาไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ในลองดูลองดูของดูกันแล้วกันลองของนะคุณอยากลองของนะ
เอาพี่ มีอยู่พี่ชื่อผมก็ปกติเนาะ
โอเคโอเคเปิดมาเปิดมาอ่ะ
เอาไม่เป็นไรพี่ไม่
ไม่เป็นไรเปิดนะฮะ
งั้นนะขออนุญาต
ประมวลจะได้ทำไม่ได้นะครับ
ก็
กองกำกับการ6ใช่ไหม
ครับผมครับผม
กองกำกับการ6จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้กำลังปิดกั้นนะครับกำลังปิดกั้น
ครับ ครับผมครับ โอเค
<laughs> กำลังปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ขออนุญาตจริง เราคุยกันดีๆเราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วสื่อมวลชนก็ทำงานประสานสอดคล้องกับตำรวจเวลามีอุบัติเหตุ
เอา แน่นอนเข้าใจคุณเข้าใจอยู่แล้ว
เวลามีอุบัติเหตุมีช่วยเหลือประชาชนพวกผมก็ช่วยเหลือกันตลอดครับพี่
นะ ก็ดีครับ
นะครับเรา
อันนี้ของคุณเนี่ยผมเชื่อแล้วว่าโปร่งใสแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้
โอ้โหพี่นั้นขออนุญาตเดี๋ยวมันช่วงนี้ภารกิจเยอะพี่ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปอธิบายอะไรอย่างนี้พี่เนาะ
ผมว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน
ไม่มีหรอกพี่ออกใบสั่งอย่างเดียวตรงนี้
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เชื่อผู้สื่อข่าวไม่เชื่อ
เขาออกใบสั่งแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาเครื่องออกใบสั่งมาให้ดูนะครับ
ผมไม่เชื่อว่าผู้สื่อข่าวแค่ยังไม่ได้เข้าไปในเขตของ
ครับ
เขตทางเดินรถนะฮะยังไม่เชื่อเลยนะฮะยังไม่เชื่อเลยตอนนี้ยังโดนปิดกั้นอยู่ระหว่างหน้าด่าน
ครับครับ ครับ
นะครับ ป้าย
โอ้
150 เมตรตอนนี้ผู้สื่อข่าวดูแล้วฮะยังไม่มี150 เมตรป้ายก่อนเข้า กล้องไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดผู้สื่อข่าวยังไม่รู้ข้างในศาลาผู้โดยสารพักประชาชน
ครับ
นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไร
ครับปกติพี่ปกติถูกต้องทุกอย่างครับพี่
ครับคุณ
นี่ถูกต้องทุกอย่างเนาะขอ
ท่านผู้กอง
ครับผม
ร้อยตำรวจเอกพูดยังไงก็ถูกต้อง
ครับพี่
แต่ว่าตาสายตาผู้สื่อข่าวนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นครับยังไม่เชื่อว่า ในการตั้งด่านเป็นไปตาม คำสั่งและระเบียบตล.ด่วนที่สุดของท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขอ๋อไม่ใช่
ครับ
ของท่านอะไรนะ
ครับพี่ทราบอยู่แล้ว
ดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผมติดคนเดิมเพราะคนเดิมเขาไม่ได้เรื่องไง
พี่ ครับ ครับผมครับผม
คำสั่งคนเดิมเหมือนสั่งขี้มูก
โอ้ดูพี่ไปว่าเขา
นะ ผมว่าเลย
พี่จะไปว่าเขาทำไมพี่
เรื่องจริงครับ
อย่าไปพาดพิงเขาไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขา
สภ.สน.
ครับครับครับ
ต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้ มีความหมายกับคำสั่งเลยแม้ท่านปัจจุบันนี้นะท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ออกมาเนี่ย
โอ้ครับครับพี่ครับพี่ ครับผมครับผม ครับครับ
เขายังไม่ทำตามเลย
อ๋อครับผมแต่ผมก็ทำตามระเบียบทำตามคำสั่งพันตำรวจอีกครับพี่
นะ ผมเชื่อนะครับว่า
ผมพูดดีอยู่เนาะพี่ผมคุยดีผมคุยดีอยู่เนาะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ ถ้ามาจากชั้นประทวน
ครับใช่ใช่พี่ผมมาจากนั้นแหละใช่ใช่ใช่
นะครับมาจากชั้นประทวนนี่น้อยคนที่จะมีวุฒิภาวะ
ครับผม
จะมีคุณวุฒิวัยวุฒิ
ครับผม
นะครับน้อยคนนะครับ
ครับผมครับผม
ส่วนมากจะห้าวเป้ง
โอ้ห้าวยังไงพี่ครับ
และหลายอย่างในคลิปไปดูเอา
ก็ได้ได้พี่ได้ได้ได้
นะฮะ แต่ส่วนมาก
ครับพี่
จะมี คุณวุฒิวัยวุฒิเนี่ย
ครับผม
จะเป็นทั้งสัญญาบัตร
ครับ
ที่จบจากมาจาก
แต่ชั้นประทวนนี่อ่า
ชั้นประทวน นะครับ วันนี้เขาจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูง
ครับผมครับผม
เยอะและมีส่วนเสียนี่น้อย
ครับ ครับผม
ประมาณ 2%
ครับครับ
แต่มาจากชั้นประทวนเนี่ย
ครับ
คือว่าผู้กองเลื่อนไหลหรือผู้หมวดเลื่อนไหลหรือ
ครับผม ครับครับที่พี่เคยเจอมาเป็นยังไงบ้างพี่
จะห้าวเป้ง แล้วก็จะปิดกัน
แล้วแต่คนแล้วแต่คนหรือเปล่าพี่
จะปิดกันจะนู่นจะนี่จะนั่นจะนั่นอันนั้นอันนี้นี่นี่
ครับครับครับ จะใช้คำพูดรุนแรงอะไรงั้นเหรออ๋ออันนี้ผม
ใช่ครับ จะไม่ค่อยเปิดเผยความลับ
ครับ
ที่อันนั้นอยู่
อันนี้ผมก็ต้องดูแล
นะ
ทีมงานผมด้วยเนาะผมก็ไม่อยาก
โอเคท่าน ผู้บังคับการนะครับผู้บังคับการนะครับ
ให้เขาต้องไปชี้แจงอะไรกันด้วย
ดูไลฟ์สดนะครับผ่านเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับตอนนี้ผมถ่ายทอดสดๆนะครับ
โอเคโอเค
ท่านดูพฤติการ
ครับครับครับ
พฤติกรรมแต่ผมขอชมท่าน นะ
ครับครับผู้กองก็ได้ครับพี่ครับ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 พี่ครับ
ร้อยตำรวจเอกท่านนี้ ผู้กองนะ ก็ถือว่าโอเคยังปิดกั้นสื่ออยู่นะฮะท่านผู้ชม
ครับครับ ตอนนี้ผม
ผมยังสงสัยนะครับว่ามีอะไรอยู่
ไม่มี
เดี๋ยวผมกลับถึงกรุงเทพนะครับ
เออเออ
ผมจะทำหนังสือ
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ขอคำชี้แจง
ครับตรวจสอบได้พี่ตรวจสอบได้
ว่าทำไม
ครับ
ปิดกั้นสื่อ
ครับครับไม่ได้ปิดกั้นจริงๆพี่ไม่ได้ปิดกั้นเนาะเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานนี้เนาะขอ
นะ ปิดกั้นยังไงฮะเดินสกัดเลย พื้นที่ปฏิบัติงานของคุณอยู่ไหน
นี่แหละพี่ตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่อันนี้ศาลาพักผู้โดยสาร
มันก็โอ้เราผมไม่เถียงพี่แล้วผมไม่เถียงพี่แล้วโอเคเนาะ
ศาลาพักผู้โดยสารนะครับ
ผมไม่เถียงคุณพี่ดีกว่าเนาะ
คุณรู้ไหมประชาชนมีสิทธิ์อะไร
ก็มีสิทธิ์ใช้รถอะไร
ตามรัฐธรรมนูญปีเท่าไหร่
อันนี้ต้องไปดูหนังสือพี่ผม
อ้าว คุณรู้ไหม
ครับผม ครับ ถ้าครับทราบผมทราบสิทธิของประชาชนดีผมเวลาผม
พศ2560มาตราเท่าไหร่
ผมเจอประชาชนผมก็พูดดีๆครับผม
อ้าวพศ 60มาตราเท่าไหร่
ครับผมอันนี้ต้องไปดูตามหนังสือครับพี่
อ้าวผมบอกคุณคุณไม่รู้
ได้ครับพี่ได้
ผมจะบอกคุณ
ครับได้
สิทธิมนุษย์ประชาชนนี่ใช้สิทธิมนุษย์ตามสิทธิของปี
ครับครับผม
60รัฐธรรมนูญปี60มาตรา 50มาตรา
ครับผม ครับพี่
78นะ
อันนี้พี่จบกฎหมายหรือเปล่าทำไมดูมีความเชี่ยวชาญดีพี่
ไม่ครับ ไม่ครับ ผมดู
อ๋อดูตลอดนะพี่
แล้วผมดูทุกด่านดูทุกด่านแล้วร้องเรียนทุกที่
โอเคได้ ครับ
นะ
โอเค ได้ครับได้ครับพี่นั้น
นะครับ
ผมเคารพพี่เนาะผมเคารพพี่เนาะไม่เป็นไรเนาะ
ตกลงแล้วว่า ตกลงตรงนี้ผมเข้าไม่ได้
ผมขออนุญาตจริงๆพี่ขออนุญาตจริง
ตกลงตรงนี้ผมเข้าไม่ได้
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เขตหวงห้าม
ครับ
เป็นที่ทำงาน
ครับ
ของทางหน่วยราชการประชาชนห้ามเข้าไปเด็ดขาด
ครับครับ แค่เฉพาะช่วงนี้พี่เฉพาะช่วงนี้
ห้ามเด็ดขาดว่ามีอะไรหรือเปล่ากล้องเปิดหรือเปล่ากล้อง body camera มีหรือเปล่าเปิดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ละนายมีกี่คน
ไม่ขนาดนั้นพี่ เปิดพี่เปิด มีครับมีครับมีครับ มีครับมีครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ขออนุญาต พี่ขออนุญาต
I am sorry
โอเค
police police I am sorry
ครับผมก็ sorry พี่เหมือนกัน
ใช่ไหม
โอเค น้องพี่เนาะ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับครับ
ดูเลยนะครับ พี่หนุ่ม ในฐานะผู้สื่อข่าว
ครับพี่
บรรณาธิการบริหารเองนะครับยังโดนปิดกั้นแค่นี้นะครับ
ครับครับ
อยู่ตรงนี้นะครับถ่ายรถพี่หนุ่มเองครับตรงนี้นะครับเส้น 24นะครับพี่หนุ่มนะเส้น 24นะครับ
ขอ ครับครับพี่ครับ ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาต
ผู้กองอะไรพรรคอะไรเนี่ยพรรคดีนรงค์นามสกุลพรรคดีนรงค์ใช่ไหม
ครับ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  ครับครับ ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับ
มาดูก็ชื่อก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
นะฮะ
ครับพี่
ดูเลยครับท่านผู้ชมครับดูไปเลยนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับครับ
ประมวลจริยธรรม คำสั่งของท่าน ดำรงศักดิ์กิติประภัส ผมว่า แกก็ไม่สนใจเท่าไหร่เพราะอีกไม่กี่เดือนแกก็เกษียณแล้ว
อ๋อจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ไหม ว่า
ครับ
ผมเชื่อเลยผู้ว่าบัญชาแต่สนสพน้อยสนสพมาก
ครับ
แต่ท้องที่แม้แต่ทางหลวงอะไรก็ช่าง
ครับพี่
เขาจะไม่ค่อยให้ความสนใจ แหวกระเบียบตลอด ใช่ไหม
แต่วันนี้ผมขออนุญาตผมคุยกับพี่ดีอยู่เนาะพี่เนาะผมไม่ได้
นะ ดีโอเคจะได้แต่ว่าผมอยากรู้แค่นั้นเองว่าข้างในทำอะไรกันอยู่
แบบกระโชกโฮกฮากอะไรนะพี่เนาะ ขออนุญาตพี่ก่อนเนี้ย
กล้องแต่ละคนเปิดหรือเปล่า
มีทุกคนครบทุกคนครับพี่ครับผม
มีทุกคนครับแต่ปิดก็มีครับดัมมี่ก็มีครับ
ครับครับโอ้เปิดทุกคนครับสั่งตาม
มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะกล้องดัมมี่
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
มันมีหลายท้องที่ครับ
อ๋อครับอันนี้พี่ไปดูมาทุกท้องที่แล้วใช่ไหมครับโอเค
มีหลายท้องที่ครับ แน่นอนครับ กรุงเทพปริมณฑลทั่วราชอาณาจักร
ครับ
นะแถวสุรินทร์นี่สังคมทั้งคายก็รู้จักผมดี
พี่ดูมาแล้วใช่ไหมพี่โอเคโอเคครับ
เขาเป็นมิตรผมดีหมดแหละนะ
ได้ครับผมก็เป็นมิตรกับพี่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยเนาะพี่เนาะ
อันนี้ผู้การภาค 6ใช่ไหม
ครับผม
ผู้การทางหลวงภาค 6นะครับ ท่านชื่ออะไรครับ ท่านผู้การครับท่านผู้การท่านผู้การทางหลวงภาค 6ครับ
โอเคโอเค
ท่านผู้การ24หลักกิโลเมตรเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวพี่ค่อยไปดูอีกทีก็ได้
หลักกิโลเมตรเท่าไหร่วะ
ครับ ครับผมครับผม
เส้น24นะครับขาเข้า ปราสาทใช่ไหมข้างหน้า ปราสาทใช่ไหม กองกำกับการ6ทางหลวงฮะกอง6นะครับ ตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้ในพื้นที่นี้ยอมรับว่า ผู้สื่อข่าวเองโดนกีดกั้น
ขออนุญาตขออนุญาตพี่ขอ ไม่ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นเราพี่
นะครับ โดนกีดกั้น
ครับครับ
โดนคุกคามหรือว่าคุกคาม
ถ้าปิดกั้นก็ไม่ให้ถ่ายแล้วพี่อันนี้พี่ยังถ่ายได้เนาะขออนุญาตขออนุญาต
โอเคนะครับแค่นี้นะเดี๋ยวผมทำหนังสือนามสกุลณรงค์
ได้ครับพี่ขอบคุณมาก ได้ครับได้
อาจจะได้ฮะณรงค์อะไรนะณรงค์ไพักดีณรงค์
ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพี่ขออนุญาตขออนุญาต
โอเคไปนี่ไปแล้วนะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ไม่โปร่งใส
โอ้โปร่งใสอยู่พี่โปร่งใส
ไม่สามารถตรวจสอบได้ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับไม่สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้อยู่พี่
เขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับตรงนี้ไม่รู้
มีทุกอย่างมีทุกอย่างครับถูกต้องทุกอย่างครับ
ครับไม่รู้ตอนนี้ผู้สื่อข่าวยังไม่เห็นกับตา
ครับพี่ ครับไม่ไงพี่กล้องวงจรปิดอะไรมีทุกอย่างทุกอย่างครับถูกต้องทุกอย่างเนาะ
ไม่ มีแต่ไม่เปิดเพิ่งจะเปิดก็มี
โอเคพี่โอเคโอเคเดี๋ยวเสียเวลาพี่เนาะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับเห็น
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูทั่วโลกนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพฤติการพฤติกรรม แต่น้องร้อยตำรวจเอกเขาก็อัธยาศัยดีแต่ยังปิดกั้นสื่ออยู่นะครับ
ขออนุญาตเลย
เราไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นเขตที่ห่วงห้าม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ของหน่วยงานราชการครับ
ครับครับ
ภาษีประชาชนนะ ประชาชนใช้เส้นทางเดินถนนใช้เส้นทาง
ครับพี่
แล้วก็ศาลานี้ก็เป็นศาลาพักผู้โดยสาร ไม่ใช่ที่ทำงานของหน่วยงานราชการ ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนหรือเปล่า
โอ้ไม่ละเมิดหรอกพี่ ตำรวจก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันพี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับเป็นเสมือนประชาชน
นะ โอเคนะฮะ ฝากผู้การทางหลวงอีกทีนะครับผู้การทางหลวงภาค 6 นะครับ
โอเคพี่โอเคโอเค
หัวหน้าด่านนามสกุลภักดี
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
โอเคไป
โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เข้าผมก็ไม่เข้า
ครับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ้คุณครับ
นะถาคุณปิดบังก็ปิดบังไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบ
ไม่เป็นไรโอเค ปิดบังไปปิดบังไปทำอะไรก็ทำกันไป เดี๋ยวผมตรวจสอบนะ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับวันนี้ไปกรุงเทพเลยหรือเปล่าครับ
นะกรุงเทพเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่แหละ
ได้พี่ได้พี่
แล้วคุณไปดูคลิปย้อนหลัง
ได้พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะทั้ง YouTube ทั้งอะไรคุณไปดูนะ
ได้ครับชื่ออะไรนะข่าวอาชญากรรมอะไรครับพี่ข่าวอาชญากรรมสืบสวนข่าว
ว่าคุณ ดู นะ
โอเคครับพี่สังคมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะ ไปดูนะฮะโปร่งใสไม่สามารถตรวจสอบได้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเราเดินทางนะ โปร่งใสไม่สามารถตรวจสอบได้ โอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปนะฮะ นี่ไงครับอยากนำเสนออย่างนี้ไงครับ พฤติการพฤติกรรม นะครับ การปฏิบัติหน้าที่นะครับโปร่งใสหรือไม่อย่างไรไอ้คำพูดเนี่ยมันพูดได้นะฮะ ไอ้คำพูดพูดได้แต่ในด่านนะ ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันใช่ไหมครับ ไม่ทราบว่าเขามีอะไรกันอ่ะ ฝากผู้การทางหลวง นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ กองหก จังหวัดสุรินทร์นะ เดี๋ยวผมจะ search ดูนะโอเคเฮ้ยวันนี้วันหยุดนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปต่อไปข้างหน้าครับสวัสดีครับ